ไม่ทรงค่ะ พี่พี่น้องๆเฮาค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยกวนเฮาค่ะกูก็ได้ไผๆก็ใครมีตั้งฮักดีหลีใครย่าก็ฮักดีหลีใครย่าก็ฮักดีมีตั้งหูตั้งหันมีป้ายปิญญาใครย่าก็ฮักดีมักมีหลีเป็น จ่องแม่นค่ะ ก้วยกะว่า กวนเฮาคาบางเจอในลืมว่นส่วนอ่าตัวเจ้าเก่าค่ะเนาะ จมหนังความกับถูกเฮาคามีไว้ค่ะเนาะปู่หมอนนายยาเฮาคาเนี่ยก็ยามลัดไว้ค่ะกึลึกก็กึกกันกรึงก็กึ่งกันนะคะ ป้อเปิ้นเกียกเฮาเกียกค่ะเนาะ เปิ้นเกียกจึงหือเฮาก็เกียกจึงนั้นนะคะกวนเฮาคาในเมืองก้นคงกลางลงในอำว่าผู้ยิ่งอำว่าผู้ใจอำว่าก้นคือไหลก็เยามันก็อำปลายเปิงกันจ่องแม่นค่ะ ก็เปิ้นนั้นแหละป้อว่าเฮาคาใครไลก้นมีเป็นหยาป้อว่าในจึงตัวเจ้าเก่าเฮาคาในก็เฮาคาก็ลดคัดใจให้เป็นก้นดีมีป้ายหูป้ายหันมีป้ายปิญญาเจ้าแม่นค่ะป้อเฮาคาใครไล ก้นมาก้นมีหรือจังไหนตัวเจ้าเก่าเฮาคาในก็โลคัดใจ เหตุการณ์ ปกป้องตัวเจ้าเก่าค่ะ เพราะว่าเฮาคาเป็นก้นดีมีตั้งหูตั้งหันเป็นก้นหมอวนหมอสอนแลเป็นก้นคัดใจเหตุการณ์ให้งานโหนาตีปนพรตัวเจ้ากับเพราะว่าในจึงแน่นอนค่ะ เมืองก้นคงกลางลงในเขาในก็เตเลิกหาก้นจึงหนังอันเฮาเป็นนั่นมาจูเฮากุ้ยไหนค่ะอำโลไลไม่ใจแลอำโลไลว่นนำสังไหนค่ะอ๋อกำนั้นแลขอตอบก็ว่าเฮาค่ะใครไลก้นจึงหรือก็คัดใจปกป้องตัวเจ้าเก่าให้เป็นก้นจึงนั้นแลไหนค่ะย้อนประว่า เมืองก้นเฮาคาในมันเพ่งเป้งอยู่ยาวค่ะเนาะเฮาคาเฮ็ดจึงหือก็เฮาคาเตือนเตเลยฮับจึงนั้นยาวไหนค่ะจองแม่นค่ะว่าเลยใจก็ใจกันสืบปืนแพ่เชียร์ก่อสีกังค่ะนะสังว่าผู้ฮู้เฮาค่ะพี่น้องเฮาค่ะใครปันตาหันถึงยาก็ใครเพิ่มแถมข้อมูลไหนก็เพิ่มแถมมาเลยอยู่ในค่ะอ๋อเย็นจมนำนำค่ะ ยาก็แค่ย้อนละเทียงว่า ลองตั้งหักค่ะเนาะก้นเฮาค่ะดีมาเป็นก็กูกันเป็นก็หักกันอันว่านั่นนะคะมันก็เป็นตอนตา ปันตั้งซื่อใจกันค่ะเนาะปันตั้งยุ่มกันปันลองตั้งอุ่นใจกันแต่ค่ะอำใจว่าเป็นก็ฮักกันเป็นก็กูกันเฮียก็ กลุ่มนี้ลองเข่งกันยาก็ อ่าเปิ้นห้องว่าจึงเนี่ยพร้อมกันค่ะเนาะยอก็มีลองเฮ็ดลองเขียนตากันขึ้นอันว่าใน บางก็ในก็อำปันตั้งอุ่นใจอำปันตั้งเสื้อใจเฮ็ดคิดเฮ็ดปลายกันอยู่จึงไหนในมันอำใจตั้งฮักดีเลียนขนาดเนาะกำนันเลยตั้งฮักดีเลียนว่าในหมอป่องใจกันหมอฮักกันหมอใส่ใจกันยาวก็ วนถึงวนถึงเปิ้นถึงเฮาค่ะเนาะวนถึงใจเปิ้นใจเฮาเลยค่ะเพราะว่าหมอป่องใจหมอเข้าใจกันหมอวนถึงกันหมอใจเทียมกันได้ก็ยุ่มยำว่าเดเป็นว่านาเฮิรนอันหลีนาเฮิรนอันม้นและมีตั้งซื้ออยู่ในค่ะอ้อม กำในนาเฮิรนม้วนนาเฮิรนอุ่นใจอันว่านั่นมันสำลองใหญ่จึงหือไหน ลองใหญ่ได้ๆค่ะมานังเพราะว่ากวนเฮาคาเป็นก็กูกันค่ะเนาะ มีตั้งหักมีนาเฮิรนไหนค่ะนะเพราะว่ากวนที่เฮิรนเฮาคานั่นหมอหักหมอป่องใจในจึงก้นก้อนนั้นในอำว่าเดเหตุการณ์งานอีหังก็เขาก็ได้มีตั้งซื้ออ่าเฮ็ดเพราะว่ากวนเฮาในเหตุการณ์สังเสมว่าเฮ็ดเลยตั้งซื้อเฮ็ดเลยใจเนียมเพราะว่าในจึงพ่อนปางการก็ได้ออกมาลีออกมาเข้มจงแม่นค่ะเสแล ว่าได้เป็นฝ่ายผู้หญิงก็ยาวผู้ชายก็ยาวให้ไหนค่ะเนาะพี่น้องค่ะจงย้ำหันมาก็ใน มีปัญหาหน้าเฮิรนมามาเหตุการณ์ก็เป็นหน้าตูหน้าน้ำลีค่ะเนาะเป็นมีต้อซ่าใจปิดใจปอดเลยจังไหนเพราะว่าก็เหตุการณ์บางทีเลยกับสกุลตั้งนำเอ็กอักปัดปิดใส่เปิ้นเนี่ยก็มันก็ดีให้ให้มีลองของกับแม่เจ้ามานะคะเนาะก็นั้นเลยลองหน้าเฮิรนอุ่นใจในลำลองแต่ค่ะเพราะว่ามีลูกอ่อนมาเลยจังไหนก็ลูกอ่อนก็มีลองอุ่นใจค่ะนะเพราะว่าหน้าเฮิรนอุ่นใจในเพราะว่ามีลองอุ่นใจก็ลูกอ่อนในก็เตจางเฮียนเอาไปฮู้ปิญญาไลลีค่ะเนาะเพราะว่าเฮียนฮู้ปิญญาไลลีมีตั้งฮู้ตั้งหันเลยจังไหนค่ะเนาะเขาในก็เอ่อเตมีน้ำใจใครจอยเทียมตรงวงก้นปกป้องตรงวงก้นค่ะเขาเตหมอหับปนพรตัวเจ้าเก่าเฮหมอด้วยลมตัวเจ้าเก่า อ่ากล้วยหมก้าค่ะเนาะเขาก็เตหมอวนตาเปิ้นและมีน้ำใจต่อเปิ้นนะคะก็นั้นแหละลองอุ่นอกอุ่นใจ ลำลองแต่ๆค่ะ มีตีไหลก็เตนันเตขึ้นใหญ่นะคะเนาะลองอุ่นอกอุ่นใจกำนั้นแลลองตั้งหักกันว่าในมันก็ลำลองหนานะคะเนาะหักกันจอยกันแถมกันปันแห้งกันค่ะเนาะ อ่าลูกหวานที่อันเกิดในนาเฮิรนตีปอเมกลุ่มพิษกันเทงกันโมกันติ๊กๆนั่นลูกอ่อนก็มันเตเตอร์ป้ายใจตั้งแต่ก็เล็กค่ะปก็ใหญ่มากเนี่ยก็มันเตมีใจมันนังว่าโกโกเฮเฮเลยเจ้าไหนมาไลเนี่ยเขากำนั้นแลในตอนนี้แต่ก็อันไคลาในแต่ก็ เพราะว่าเฮาคาใครเลยก้นจึงหือเฮาก้อยเฮาอย่าไปก้อยมงมองใครเลยตีเปิ้นก้อยเฮาเนี่ยก็หลงเลยหมอปกป้องตัวเจ้าเก่าเฮาหมอ อ่าด้วยถึงตัวเจ้าเก่าเฮาหมอมีตั้งคัดใจในตัวเจ้าเก่าค่ะเนาะใครเลยจึงหือเฮาก็หลงเลยเมตัวปกป้องตัวเฮาจึงไหนที่สองเนี่ยก็ป้อมีตั้งหักเนี่ยก็มันการที่ใส่ใจลุ่มรักด้วยถึงกันในลำลองเนี่ยค่ะเนาะป้อตั้งหักหรือนาเฮิรนอุ่นใจเนี่ยก็ กำว่าได้เป็นปอแม่ก้นในเฮิรนในจังไหนค่ะเนาะกว่าเหตุการณ์กว่าเฮียงก็มันก็เด็กเตอร์นาการในเด็กเตอร์ออกมาลีเนี่ยค่ะอ๋อเจ้าแม่นค่ะป้อเลยใจก็เจ้าแช่กว่าค่ะนะเยี่ยจมูกก็ติปันแห้งค่ะย้อนให้อยู่ลีกินหวานเลยมีนาเฮิรนอุ่นใจกันกูก็ค่ะเหมือนสงค่ะ